นะคะเป็นพระอ้อมเด็กของลูกนะคะก็
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ดนะคะ
โทษนะลูก
โอเคงั้นเราไปเจอกันที่ไลฟ์สดของ Facebook นะคะทุกคนนี่ค่ะพี่มิวอ่ะแชร์จีนะคะ
ขออนุญาตขออนุญาตนะลูกนะ
เดี๋ยวจะเอามือไว้ตรงกลาง
โอเคนะคะตรงนี้นะคะไปเจอกันในเพจนะจ๊ะทุกคนโทรศัพท์ใช้ได้แล้วเจอกันในเพจจ้า
อ่ะกลับมาแล้วจ้ากลับมาแล้ว
หนูค่ะหนูยังไม่ได้
โทษนะคะโทษนะคะ ช้อนเลยค่ะ
เรียบร้อยไหมเอ่ย งั้นขออีกหนึ่งช็อตเป็นถอดแมสครับ
อืม กลับมาแล้วจ้าเมื่อกี้อย่างที่บอกว่า
เดี๋ยวพี่มิวอยู่ตรงกลาง
เครื่องร้อน เครื่องร้อนก็เลยดับไปแต่ตอนนี้ก็คือกลับมาแล้วจะพยายามไลฟ์ให้ ยาวๆที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ
งั้นเหมือนเดิมอีกหนึ่งทีครับโทษครับ โทษนะครับโทษนะโทษนะโทษนะ เบิร์ดขอกล้องกลางก่อนครับ
เขางานดีจริงๆ
พี่มิวค้างไว้ โอเคมา ตรงนี้นะ1 2 3อีกหนึ่งที่1 2ถือไว้หนึ่งทีครับ1 2 3ค้างไว้มีด้านหลังจ้ะ
ขออนุญาตตรงกลางก่อนนะคะ
มองกลางไว้ครับมองกลางไว้
ค่ะ1 2 3ค่ะโอเคค่ะ